สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยทิพย์สุดาสัตยารักษ์นะคะ ปุ๋ยอยู่ในกลุ่ม PPICF เพราะว่ามีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ ปุ๋ยเนี่ยรู้จักพระเจ้ามาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะเชื่อในพระเจ้าเนี่ยได้ประมาณ 2 ปี นะคะ ปุ๋ยเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้านะคะ แต่ว่าพอแฟนเนี่ยได้เล่าเรื่องราวของพระเยซูให้ฟังทุกวันทุกวันก็รู้สึกว่า สนใจแล้วก็อยากจะรู้จัก แล้วก็อยากจะศึกษาเพิ่มเติมว่าอยากรู้ว่าชาวคริสต์เป็นยังไง แล้วอยากรู้ว่าคำสอนเป็นแบบไหน ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เชื่อ 100% นะคะ แต่ว่าก็ไปที่โบสถ์กับเขา ไปทำกิจกรรมร่วมกันกับเขา จนอยู่มาวันนึง ก็วันนั้นต้องไปทำงานปีใหม่ที่เกาะหลีเป๊ะ เหมือนไปจัดงาน ปีใหม่ให้กับโรงแรมบนเกาะหลีเป๊ะอะค่ะ ตอนนั้นปุ๋ยทำงานเป็น organizer แล้วก็ทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่อง artwork แล้วก็เรื่องป้ายทุกอย่างเลย แต่พอมาถึงท่าเรือวันนั้นนะคะ ปรากฏว่าไวนิลชิ้นที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เราต้องไปติดตั้งหลังเวทีการแสดงหลักอะค่ะ มันหายไปเลย หาติดตามยังไงก็ไม่เจอ แต่ว่าตอนนั้นนะคะคือรู้อย่างเดียวเลยว่าจะทำไงก็ได้ แต่จะไม่มีไวนิลชิ้นนี้ไม่ได้ ตอนนั้นคือรู้สึกแย่มาก เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ ที่ 30 ธันวาคมอะค่ะ ก็คือเป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของปีแล้วอะค่ะ สิ้นปีละ มันจะมีร้านไหนเปิดให้เราพิมพ์ใหม่ประมาณนี้ค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ละทิ้งความพยายาม ก็พยายามติดต่อหาเพื่อนร้านป้ายที่หาดใหญ่ เพื่อนก็ปิดนะคะ เราก็ลองโทรหาร้านใหญ่ๆในอำเภอหาดใหญ่นี่แหละ เขาก็ปิดเหมือนกัน อ่ะ ลองอีกทีนึง ลองโทรไปที่อำเภอเมืองสตูล ก็ปิดเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นก็รู้สึกว่า หมดหวังละ จนแฟนนะคะก็บอกว่าลองอธิษฐานกันไหม ให้พระเยซูช่วยนะคะ ตอนนั้นก็คือคิดเลยว่าแบบแล้วพระเยซูจะช่วยยังไง นึกไม่ออกเลยนะคะตอนนั้น ก็เลย แล้วแฟนก็บอกว่า ถ้าเราเชื่อพระองค์ จากใจจริงอะค่ะ พระเยซูก็จะช่วยเรา ตอนนั้นอะปุ๋ยก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย อ่ะ ลองสักตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยวันนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่ได้อธิษฐานอย่างตั้งใจ นะคะ ก็ เราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราก็ขับรถวนหากันในหาร้านไวนิลกันในอำเภอละงู มันก็จะเป็นอำเภอเล็กๆที่อยู่ใกล้กับท่าเรือนะคะ ก็ดูแบบมันจะเจอไหมนะแบบเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในที่สุดเนี่ยปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ผมก็เจอร้านไวนิลจริงๆ ข้างนอกเนี่ย แบบดูไม่เหมือนเลย แล้วก็แบบล็อกประตูไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราเห็นแบบเหมือนมีคนอยู่ด้านในก็เลยลองเรียกดู สักพักนึงก็มีแบบ ผู้หญิงอายุประมาณแบบวัยกลางคนอย่างเงี้ยค่ะ แบบหน้าตาเหมือนเพิ่งตื่นนอนเลย มาเปิดประตูให้ แล้วแกก็บอกว่า อ๋อ แบบเมื่อคืนปริ้นงานกันดึกมากจนถึงตี 3ตอนนี้เพิ่งตื่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แกเป็นเจ้าของร้าน แต่ว่าแกส่งลูกน้องแกกลับบ้านไปหมดละ ผมก็แบบ รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มมีหวังละ ก็เลยถามแกว่า ป้าช่วยปริ้นไวนิลให้หน่อยได้ไหมคะแบบเนี่ยความยาว8เมตรนะแต่ว่าแบบมันต้องรีบใช้อะค่ะต้องใช้พรุ่งนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะแบบ ช่วยหน่อยนะคะอะไรเงี้ยค่ะแล้วแกก็แบบแกก็ตกลงพิมพ์ให้เฉยเลยค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะแกก็ยังพองานเสร็จแล้วเนี่ยแกก็รับปากจะไปส่งงานให้ที่ท่าเรือเลย ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ตกใจมากตอนนั้นโดยที่ปุ๋ยกับแฟนเนี่ยคือเราต้องขึ้นเรือกันไปก่อนเพราะว่าเราต้องรีบไปเตรียมงานอะไรเงี้ยค่ะ ระหว่างที่อยู่บนเรือก็แบบ ยังนึกเลยว่ามันนี่เป็นเรื่องจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นรู้สึกตื้นตันแล้วก็แบบรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานค่ะปุ๋ยก็เชื่อในพระเจ้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่า คือหลังจากนั้นมาเนี่ยปุ๋ยรู้สึกว่า เรามีความสงบมากขึ้น รู้สึกว่ามี peace of mind อะค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆขึ้นในทางโลกก็ดี คือปุ๋ยรู้ว่าพระเยซูเนี่ย จะเสริมกำลังให้เรานะคะแล้วก็มีพระองค์เนี่ยที่เราพึ่งพาได้เสมอ นะคะ แล้วก็หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเหมาะเจาะลงตัวนะคะ เพราะว่าพระเยซูเนี่ยคอยจัดสรรจัดเตรียมให้เราอย่างดีค่ะ แล้วก็ปุ๋ย ขอขอบคุณพระเยซูนะคะที่ เป็นเหมือนแสงสว่างในวันที่มืดมิด แล้วก็เป็นเหมือนกับ พลังกายแล้วก็พลังใจในวันที่เราอ่อนล้า ขอบคุณโบสถ์ฮิมนะคะที่ดูแลน้องใหม่ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ครอบครัวฮิมทุกคนเลยค่ะที่เป็นเสมือนครอบครัวค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะที่คอยสอนพระคัมภีร์อย่างไม่มีบกพร่องเลยแล้วก็คอยช่วยเหลือทุกอย่างทุกๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็ ขอบคุณแฟนนะคะที่คอยตอบคำถามทุกอย่างนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวของพระเยซูไม่มีเบื่อเลย สุดท้ายนี้นะคะปุ๋ยอยากจะหนุนน้ำใจทุกท่านนะคะด้วย passage 1 โครินธ์บทที่16ข้อที่14จงทำทุกสิ่งด้วยความรักนะคะ เราทุกคนเนี่ยผูกพันด้วยความรักที่บริสุทธิ์จากพระองค์ หากเราเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ เราก็ไม่มีอุปสรรคอะไรที่ต้องกังวลแล้วค่ะ หากเราทำทุกสิ่งด้วยความรักให้เหมือนที่พระองค์ทรงรักเรา ปุ๋ยเชื่อว่าความรักเนี่ยจะชนะทุกสิ่ง ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ